เอาที่นั่งให้สบายนะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ตรงกับวันที่ 24 มกราคมนะ ปี 2552 การเจริญพระกรรมฐานก่อนที่เราจะสงบใจกันสัก10 นาที แล้วก็ทบทวนความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตาม คำแนะนำขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือคำสั่งสอนของพระองค์ก่อน ประการแรกเราก็คิดว่า ทุกวันนี้ เราไม่ได้พบความสุขจริงจังอะไร แต่ที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือความทุกข์ ความทุกข์จะมาจากเรื่องอะไรบ้างก็ช่างเถอะนะ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เราก็รวมกันว่า ก็ความทุกข์ที่มาจากการเกิดก็แล้วกัน แต่เราไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ไม่ต้องมาชดใช้กรรม กรรมที่เราเคยพลั้งเผลอหรือพลาดผิด ประทุษร้ายคนและสัตว์มาในอดีตชาติ ก็มาสร้างเวรสร้างกรรมให้เรารู้สึกมีความทุกข์แล้วก็ทรมานจิตใจ ในชาติปัจจุบันนี้นะ นี่เป็นความทุกข์ที่มันตามเรามา คือมันตามมาพร้อมๆกับการที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าเรายังไม่หมดคือร่างกายมันยังไม่พังไป กรรมต่างๆนานาที่ทำไว้แต่ในอดีตมันก็ยังตามมาถึงเราได้ทุกวินาที ก็เรียกว่ามาได้เรื่อยๆ สลับกับบุญที่เราได้เคยทำเอาไว้ แต่มันก็ช่วยเราได้ผ่อนคลายไประยะสั้นๆแต่ที่ทุกวันเราไม่เคยจะหยุดเว้นเลยก็คือว่าร่างกายนี้มันยังต้องดำเนิน เสียดแทงเราทุกวัน ขอให้เธอจงคิดว่า ถ้าหากเราต้องกลับมาเจอทุกข์ใหม่ ก็หมายความว่า เรารู้จักทุกข์ก็จริง เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราก็ทราบแล้วว่ามาจากการเกิด ตอนนี้เราก็ไม่อยากเจอทุกข์อะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียว ถ้าเป็นไปได้นะ ไม่อยากมีความทุกข์เลยแม้แต่เรื่องเดียว แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ใจของเราพ้นจากความทุกข์เพราะร่างกายมันยังมีอยู่ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มันยังไม่ตายก็ช่างหัวมันแต่นะ แต่เราจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ปกติแล้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าหากเราเป็นผู้งดเว้นและซึ่งความชั่วทั้งปวง เราก็มีโอกาสที่จะไปนิพพานได้ไม่ยาก ความชั่วที่ว่านี่ก็คือ ความชั่วที่เราคิดประทุษร้ายคนอื่นและสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เราเว้นไหมล่ะ เราก็ไม่ทำแล้วนะ ใครจะเบียดเบียนเรายังไงก็ถือว่าเป็นกรรมของเรา เราไม่โต้ตอบแล้วก็ไม่คิดประทุษร้ายใคร ชาติอื่นเป็นคนไม่ดีชาตินี้ขอเป็นคนดีสักชาติก็แล้วกันดีไหม นะเป็นนางเอกหน่อยนะ นางเอกก็จะไม่โต้ตอบใช่ไหม ยอม นางร้ายก็จะประทุษร้ายยังไงแล้วก็ยอมเขาไว้ ยอม ถือว่าชดใช้กรรมแต่ในอดีตไปนะ แต่จะเป็นการชดใช้กรรมที่เราไม่ทำกรรมอีกแล้ว คือเราจะทำแต่ความดีของเรา ให้อภัย ไม่คิดประทุษร้ายใครด้วยแล้วก็ให้อภัยเขาด้วย และกลับสงสารคนเหล่านี้อีกด้วยว่าเขากำลังต้องทุกข์ไปอีกนาน แต่สำหรับเราแล้วมันชาติสุดท้ายแล้วเราไม่ต้องการมาทุกข์ต่อไปแล้ว ทำใจแบบนี้ได้ไหมล่ะ นะ ไอ้ที่เราต้องเจ็บต้องทุกข์ก็ช่างหัวมันซะนะ นึกไว้อย่างเดียวว่านับแต่นี้เป็นต้นไป เราจะสำรวมระวังจิตใจของเราให้มีความมั่นคงในศีลห้ากรรมบท10เวลานี้เป็นต้นไปนะ ศีลห้ากรรมบท10ของเราจะต้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบดี เราจะไม่ฝืนกฎของธรรมดา คือร่างกายจากแก่ก็แก่ไป อยากป่วยก็ป่วยไป มันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันไปเลย แต่เดี๋ยวเราก็จะพ้นจากมันแล้ว เราจะไม่ฝืนกฎของธรรมดาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เราหวังนิพพานชาตินี้เป็นที่ไป เราก็นั่งภาวนาของเราไป นิพพานังสุขขัง นิพพานังสุขขังนิพพานังสุขขังนะ นิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่ง นิพพานอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่จะทำให้เราไม่ต้องกลับมาเจอ ความเลวร้ายของการเกิดอีกต่อไปแล้ว ท่องนิพพานให้จับใจนะ นิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งไม่มีความสุขใด ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าพระนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงพบแล้ว พระพุทธเจ้าทรงออกจากความทุกข์และพบนิพพานแล้ว ทรงแนะนำให้เราได้พบทางเดินที่เป็นทางออกเหมือนกัน เราก็กำลังใคร่ครวญและปฏิบัติตามอย่างไม่ลดละ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ว่านับแต่บัดนี้นั้น ต่อให้เราต้องตายตอนนี้เราก็จะไม่ทำความชั่ว ให้เราตายตอนนี้เราก็จะไม่คิดกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นะ แล้วก็จับภาพพระนะนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง หรือว่าเธอเคยใช้กำลังของทิพย์จักขุญาณแล้วเห็นพระพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส ก็นึกถึงพระองค์ว่า ไม่มีดินแดนใดเลย ที่จะเป็นสุขยอดเยี่ยมเท่ากับพระนิพพานที่พระองค์ทรงได้ประทับอยู่แล้ว ขอให้ลูกได้มีโอกาสเช่นเดียวกับพระองค์ในชาตินี้เถิด นะ แล้วเราก็ ภาวนาของเราไปนิพพานสุขขังนิพพานังสุขขังอย่างนั้นนะ เคยเห็นทุ่งหญ้าไหมล่ะ ถ้าว่าทุ่งหญ้าเนี่ยเป็นทุ่งที่โล่งกว้าง มีหญ้าขึ้นงดงาม ที่ทุ่งหญ้าเนี่ยนายพรานเนี่ย กับบริวารของนายพราน เขาก็มาดักซุ่มอยู่ ก็รอว่าจะได้มีพวกเนื้อป่า พวกเก้งพวกกวางอะไรจะมากินหญ้า เขาก็จะได้ ฆ่า ดักฆ่าชีวิตนั้นเสีย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าแยกไปเป็นสามจำพวก คือจำพวกที่หนึ่ง นายพราน นายพรานท่านหมายเอาว่า มันเป็นพวก พญามาร ส่วนบริวารของนายพรานก็คือบริวารของพวกมาร ที่คอยเข็นฆ่าความดี ส่วนย่านต้นหญ้าหรือว่าทุ่งหญ้าอันกว้างขวาง มันก็เหมือนสิ่งที่ยั่วยวน หลอกล่อ เนื้อสัตว์ก็หมายถึงพวกเธอ ถ้าหากว่าเธอรู้ว่าที่นั่นมีอันตรายจะไปไหม จะเห็นแก่กินไหม เขาบอกว่าเนื้อสัตว์เนื้อป่าเนื้อพวกสัตว์ป่าบางประเภทก็เห็นแก่กิน ก็ไม่สนใจว่าจะถูกเข็นฆ่าเอาชีวิต ก็เข้าไปในดงใน สนามหญ้าที่มีหญ้าเต็มไปหมดก็พากันกินกันอย่างอร็ดอร่อย พออิ่มหนำสำราญดีแล้วนายพรานกับบริวารก็ห้อมล้อมแล้วก็พากันทุบตี จนสัตว์เนื้อป่านั้นตาย อีกประเภทหนึ่งก็รู้ว่าที่นี่มีอันตราย แต่ก็คิดว่า เวลานี้นายพรานคงจะหลบหลีกเราไปอยู่ณที่ที่อื่น ทุ่งหญ้าทุ่งนี้คงจะปลอดภัย ตอนนี้คงไม่มีนายพรานมาดักซุ่มเข็นฆ่าเรา พวกเนื้อกวางและเนื้อป่าสัตว์เหล่านี้ก็พากันไปกินหญ้า แต่ก็หารู้ไม่ว่า นายพรานเหล่านี้ก็แอบซุ่มอยู่เวลานาน ทำตัวว่าหลีกเล่นไปแล้ว สุดท้ายนายพรานก็ฆ่าพวก เนื้อป่าเหล่านี้และเนื้อสัตว์เหล่านี้ตายไปเสียเป็นอาหาร ส่วนเนื้อป่าหรือสัตว์ป่าบางประเภท รู้ทั้งรู้ว่าที่นี่มีอันตราย ก็หลีกเล่นไปเสีย ไม่ยอมมาที่นี่อีก ข้อนี้ฉันใด นะ เธอทั้งหลาย ผู้ที่พยายามที่จะหลีกเล้นหรือว่าหนีจากความสุขของโลกโลก ไม่เข้าไปพัวพันและแตะต้องมันอีก ถือว่าเธอก็จะพ้นจากพวกบ่วงมาร มารก็แปลว่าผู้ฆ่า ที่จะทำให้เธอนั้นหลงอยู่แล้วก็ฆ่าเธอเสียแต่ภายหลัง เหมือนดั่งชีวิตของพวกเธอที่เคยเวียนว่ายตายเกิดกันมาแล้วนับชั่วหลายอสงไขยกัป ก็ไม่ต่างอะไรกับ เนื้อป่า ที่หลงอยู่ไปในดง สนามหญ้าที่เต็มไปด้วยอาหารบริบูรณ์สมบูรณ์ และก็ถูกเข็นฆ่าด้วยความดี จนไม่มีโอกาสที่จะผุดไปเกิดไปอยู่ในที่ที่เป็นสุขอันแท้จริงคือนิพพานได้แม้แต่ครั้งเดียว แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เธอหนักแน่น กับการที่อยากจะไม่กลับมาเกิดถูกไหม การภาวนาว่านิพพานังสุขขังเนี่ยนิพพานังสุขขัง ถือเอาว่าเป็นอารมณ์ ใจของเราที่ปราศจากตัณหา เพราะเป็นคำบริกรรม ของผู้ที่ ปราศจากและซึ่งตัณหา ไม่มีความอยากเข้ามาปะปนอะไร ถ้าเราบางครั้งเราภาวนาว่า นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา คือพระคาถาเงินล้านเป็นต้น เราก็ยิ่งมีความอยากที่จะให้พระคาถานี้ช่วยเหลือให้เรา พ้นจากความยากจน พ้นจากความลำบากในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่มีการขาดตกบกพร่องอยู่ เราก็จะภาวนาคาถาเงินล้านเข้าช่วย และบางครั้งเราเดินทางไปเราก็เกรงว่าจะเกิดอันตราย เราก็ภาวนาคาถาที่ช่วยปกป้องพยันอันตราย อย่างเช่น อิติปารมิตาจิงสา อิติสัพพัญญูมคตา อิติโพธิมนุปปโต อิติปิโสจเตนะโม คือพระคาถาบารมี30ทัศ ช่วยคุ้มครองปกป้องตัวเราให้ปราศจากโทษและอันตราย อย่างนี้เป็นต้น แต่การที่จิตของเธอเนี่ยในบางเวลาที่เราสิ้นแล้วซึ่งตัณหา หมายถึงเวลาที่ใจของเราหน่ายแล้วกับการเป็นมนุษย์ ไม่ได้มีความพึงพอใจในความเป็นมนุษย์แม้แต่เสี้ยวหนึ่ง เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่นี้เต็มไปด้วย สิ่งที่ล่อตัวให้ตัวเรา ให้ต้องตายตกไปกับความทุกข์ทรมานไม่รู้จักจบจักสิ้น ไม่ว่าเราจะก้าวเท้าย่างไปในที่ที่เขาว่าเป็นสุขที่ไหน ที่นั่นก็เป็นที่ฆ่าชีวิตเราให้ตายไปเสีย เธอเคยสังเกตไหมล่ะ ที่ที่คนอื่นเขาว่ามีความสุขเหลือเกิน อย่างเช่นที่ไหนที่มีข่าวมาเมื่อไม่นานเนี่ย ที่ถูกไฟไหม้ทั้งผับอ่ะ นั่นแหละ เห็นไหม ที่ที่คนทั้งหลายเขา เลอกันนักว่าให้ความสุขแก่เขา เหมือนกับเข้าไปในสนามหญ้า ที่นั่นก็เป็นที่ล่อเข้าไปเพื่อจะฆ่าให้ตาย ทำไมที่นั่นจึงเป็นที่ล่อพวกเขาให้เข้าไปสู่ความตาย ถ้าคนเหล่านี้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่หลงมัวเมาในความสุขอันจอมปลอม เขาก็คงไม่ตาย ถูกไหม แต่เขาคิดว่าที่นั่นเป็นที่ที่เขาจะได้ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เขาจะมีความสุขมากในค่ำคืน ที่อีกไม่นานนัก เวลาของวันใหม่ก็จะเกิดขึ้นแล้ว ไฟอันคือแสงสว่างที่เขานำพาถึงความรื่นเริง มันกลับเป็นไฟที่เผาผลาญ ให้ชีวิตหลายชีวิต พากันดิ้นรนหนีความตาย แล้วก็ตายกันไปมากต่อมาก นี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่มันเกิดขึ้นให้ชัดๆเอาไว้เป็นนิมิตหรือเป็นคติเตือนตัวเราว่า หากเราเป็นผู้ที่มีความพึงพอใจณสถานที่ที่เป็นที่รื่นรมย์ ที่มนุษย์ทั้งหลายเขาหลงคิดว่ามันคือความสุข ถ้าเราอดทนข่มใจเราไม่ได้ เราคิดว่าไม่เป็นไร เรามากับพระ มีพระเต็มคอ หลวงปู่หลวงพ่อ คงช่วยเราไม่ให้เกิดอันตราย เห็นไหมล่ะ แต่เมื่อไปที่นั่นแล้วเนี่ยต่อให้มีพระเต็มคอ แต่จิตใจของเราไม่ได้ไขว่ ระลึกนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แต่กำลังมัวเมากับสิ่งที่เป็นเครื่องบันเทิงจิตใจ ที่เขากำลังหลอกล่อให้เรานั้นเข้าไปหลงไหล กรรมของคนอื่นเขากำลังจะเกิด ถึงกรรมของเราจะยังไม่เกิดในช่วงเวลานี้แต่เราก็เดือดร้อนไหม เดือดร้อนก็เหมือนคนบางคนก็รอด คนบางคนก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ถึงตาย บางคนก็ตายเป็นสัมภเวสีไป ป่านนี้ยังร้องไห้ไม่เลิก นะ มันก็ช่วยเวลาแป๊บเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียกว่าความสุขมันกลับกลายเป็นความทุกข์อย่างมหันต์ ทุกข์ของคนที่เขาเป็นที่รัก ก็พากันทุกข์กันมาก ทุกข์ของคนที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ทุกข์หนักเข้าไปใหญ่ ทุกอย่างมันจะเป็นความทุกข์ที่รออยู่เหมือนกับนายพรานที่รอว่าเนื้อสัตว์เนื้อป่านี้จะได้หลงเข้ามาติดกับเหยื่อที่เราตั้งใจไว้ว่าถ้าเธอกินกันอย่างมัวเมา เมื่อใด ก้าวเท้าเข้ามาในเขตนี้เวลาใด เราจะฆ่าความสุขของเธอให้สิ้นไปเสีย นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเคยตรัสอุปมาสอนพระภิกษุเอาไว้ ในอดีต คือสมัยเมื่อพระองค์องค์ปัจจุบันยังทรงพระชนชีพอยู่ ก็คตินี้ ก็ยังพอเอามาใช้เรียกว่าใช้ในกับชีวิตของเธอได้ไหมล่ะ ได้นะ ที่ไหนเขาว่าเป็นสุข จงอย่าก้าวเข้าไปแสดงถึงความพึงพอใจถึงเราจะไม่พึงพอใจก็อย่าก้าวเท้าเข้าไปเป็นเด็ดขาด เพราะ สิ่งที่เป็นความชิบหายจากความสุขอันแท้จริงมันกำลังรอเราอยู่ มันก็จะพาให้เรานั้นหมดสิ้นซึ่งความปรารถนาที่เราต้องการความพ้นทุกข์คือไปนิพพานชาตินี้ ถ้าบุคคลผู้ใดได้กระทำเช่นเดียวกับพระภิกษุสงฆ์ ผู้ไม่ย่างก้าวเท้าเข้าไปในที่ที่เป็นอโคจรหนึ่ง ไม่ย่างก้าวเท้าเข้าไปในที่ที่เป็นที่หลงไหลของคนทั้งหลายที่พยายามทำลายความดีหนึ่ง พระภิกษุผู้นั้นก็สามารถจะหลุดพ้นจากบ่วง ของพญามารทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติตนถึงความพร้อมด้วย อริยมรรคอริยผล เช่นเดียวกับเธอทุกคนนั่นแหละ เราทุกวันเนี้ยมันก็ต้องอดทนต่อการงานที่มารอเราอยู่ตั้งแต่ตื่นมาปั๊บการงานก็รอเราแล้ว หน้าที่เราก็ต้องเตรียมตัวของเราเพื่อไปทำงาน ว่าเราจะเลิกจากงานก็ล่วงเวลาเข้าไป ก็ตกเย็น เย็นเราก็ต้องเดินทางกลับบ้านพักผ่อน เหนื่อยกับการงานก็เหนื่อยมากแล้ว มาถึงที่บ้านเราก็ต้องเหนื่อยต่อ ภาระที่บ้านก็ต้องคอยชำระสะสางในสิ่งที่ไม่เรียบร้อย กิจของเราที่ต้องทำจนฝ่าจะเสร็จ ก็ปาก็ไปดึกแล้ว บางคนอาจจะถึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่ง กว่าจะได้หลับได้นอน คนส่วนใหญ่ก็ยังปลีกเวลาของความเหนื่อยยากลำบากของเขานะไปบำรุงบำเรอ ความปรารถนาที่เต็มไปด้วยความมัวเมาอยู่ในโลกที่เขาพยายามหลอกล่อ แต่เธอทุกคน คิดว่าจะหนีมันไปไหมล่ะ หันหลังให้กับสิ่งนี้ไหม ใครจะไป สุขอย่างไรก็ไปเถิด แต่สำหรับเราเห็นว่าพญามัจจุราช หรือพญามาร เตรียมที่จะต้อนรับเราอยู่ณที่นั้น พญามารก็จะสามารถ ดลใจเรา ยุยงส่งเสริมจิตใจของเรา ให้มีความพอใจ กับรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัส พอใจในสิ่งที่เขากำลังหยิบยื่นให้ซึ่งต่างคนก็ต่างหัวเราะต่างคนก็ต่างยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนก็พยายาม แสดงถึงความรื่นเริงออกมาให้เห็นกันมากมาย แต่ในช่วงเวลาพริบตาเดียว เหล่าหมู่พญามารและก็บริวารของพญามารทั้งหลาย ก็ทำลายคนเหล่านี้ให้สิ้นจากความสุขไปโดยฉับพลัน ที่ไหนเล่า จะทำให้เราปราศจากสิ่งที่เป็นโทษ บ้านเรามีไหม บ้านเราก็มีทีวี ถ้าเราพอใจกับสิ่งที่ปรากฏใน สื่อทั้งหลาย แล้วเราก็มัวเมาไปกับมัน ถือว่าตกอยู่ในข่ายของพญามารไหม ก็ตกเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรประเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวไปสวดมนต์ ไม่เป็นไรเราประเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปเจริญพระกรรมฐาน อย่างนี้เป็นต้นนะ นั่นแหละพญามารดลใจเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเดียว ความดีเดี๋ยวเราไปทำได้เดี๋ยวเดียวหน้า ขอดูอีกหน่อยเดียวนะกำลังติดลม แต่ถ้าเราดูและพิจารณาเป็นธรรม มารก็เอาใจเราไปไม่ได้ถูกไหม แต่ถ้าเราดูไปแล้วเราไม่พิจารณาเป็นธรรม มารก็จะปรุงแต่งใจเราให้คิดคอยตามกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังและเห็นไปด้วยใช่ไหม ถือว่านั่นเราก็ตกอยู่ใน อำนาจของมารและก็เหล่าบริวารของมารเขา ที่จะฆ่าเราเพราะเรา ฟังไปบ้างเห็นไปบ้างปรุงแต่งไปตามที่เห็นที่ฟังไปบ้างถึงเวลาเจริญกรรมฐานนั่งติดไหม โอ้ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ วันนี้เพลียแล้ว ดึก ดูดึกไปหน่อย เพลียแล้วนะนอนดีกว่าภาวนาก็ได้นอนภาวนา ยังพุทธไม่ทันจะโทนะ เอาสายแล้วเลยนี่ ตื่นไม่ทันไปงาน อย่างนี้เป็นต้นนะ หรือบางทีพาเรานอนไม่หลับ เพราะจิตมันปรุงแต่งมากมายเหลือเกิน กับเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมา อย่างนี้เป็นต้น นักปฏิบัติหากเราหวังเอานิพพานนะ เป็นที่ไปจริงๆเราต้องรู้ว่าเรายังไม่พ้น เรายังเป็นเสขะ คือผู้ต้องศึกษาอยู่ ไม่ใช่อาเสขะคือพระอรหันต์ ที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว โอกาสที่เราจะ ถูกหมู่พญามารหรือบริวารของเขาเนี่ยดลจิตใจของเราให้ฝักใฝ่หลงไหลเสียเวลาไปมีสูงมาก มีสูงนะ สิ่งใดที่มันแตะต้องทำให้เราเกิดโทษ พยายามหันหลังให้ไว้ จะไหวหรือ จะไหวหรือ ยากนะ จะหันหลังไหวหรือ หลังอะหันให้แต่หูนี่กลางเลย เอาไม่ได้ดูก็ช่างแล้ววะ ได้ยินเสียงก็ยังดีนะ แต่ก็เอากลับไปคิดเอานะ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างนั้น อย่างนั้นนะ หนทางของความพ้นทุกข์เนี่ย มันแค่หันหลังให้กับสิ่งเหล่านี้เท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่ก้าวเท้าเข้าไปในเขต ที่หมู่เราพยามาหรือบริวารกำลังรออยู่แล้วก็เราก็พ้นง่าย หัดฝึกข่มใจของเราบ้าง ฝึกแล้วเสร็จจะรู้ถึงว่าประโยชน์ของการที่ข่มใจได้ดีเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาใช่ไหม ฟังธรรม มีเวลาสงบระงับใจเรามีเวลาคิดอะไรได้เยอะในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับใจของเรา เวลาเราต้องออกมาต่อสู้กับชีวิตจริงๆในวันใหม่เนี่ยเราก็จะมีความพรั่งพร้อมเรียกว่าเข้มแข็งกว่าวันก่อนๆแต่ถ้าเราปล่อยปะ ไปให้ไหลไปกับตามที่ที่บันเทิงเนี่ย อีกวันหนึ่งเราก็ไม่มีกำลังเพียงพอที่จะไปต่อสู้กับกิเลสตัณหา ถ้าถูกมันฆ่าตายเสียเราก็หมดไปแล้วหนึ่งชาติ ชาติถูกไหม พอเข้าใจนะ วันนี้ก็เอาแค่นี้นะจ๊ะ